สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะฮะคือการที่เขาอุทิศตัวเองกับสิ่งที่เขาสนใจอ่ะสุดขั้วจริงๆมันจะเหมือนกับ Blair Witch Project มันไม่มีฟอร์มเลยคือมันเล่าด้วยความจริงใจจริงๆอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จเช l บิโอ k ก็น่าจะมาในสปิริตแบบเดียวกัน เป็นค่ายต้องค่ายนีออนเนาะถึงจะกคือย่างเงี้ยถ้าเขาจะซื้อหนังหนังสร้างมาแล้วเสร็จมาแล้วที่ไหนก็แค่ซื้อือตัวหนังมาเลยก็ได้ถ่ายแล้วก็จบแต่ที่เขาเลือกจะลงเงินเพิ่มอีกเท่าหนึ่งตอบสนองว่าตัวค่ายนีออนเขาเขาเชื่อในหนังจริงๆเขาถึงจะขายหนังอ่ะใช่ไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นงานจริงๆออกมาซึ่งนีออนการันตีได้อยู่แล้วว่ามีทั้งลองเล็กเดอะมังคีพาราไซต์ถ้าเขาจะซื้อหนังเรื่องนึงเนาะพี่ต้อยเขาก็คงแบบว่าต้องมั่นใจอ่ะว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรบางอย่าง one million dollars mike flanagan fix you know fix the cg add more horror stuff first 10 minutes of the film is really intense really good and also the last act ผมเชื่อว่าคนที่รักหนังจริงๆแล้วมาทําหนังอ่ะมันจะมีสปิริตบางอย่างมันจะมีมันจะมีความซุกซนบางอย่างที่อยากจะแหกขนบสิ่งที่มันมีอยู่แล้วแต่ไม่เคยมีคนทําอและในขณะเดียวกันมันก็ผมเชื่อว่านี่จะเป็น เหมือนจดหมายรักของหนังสยองขวัญยุค2000ยุคที่เราโตมาตั้งแต่ b e a r i c h แล้วก็ไล่ามา Hereditary ทุกอย่างน่าจะรวมอยู่ในหนังเรื่องนี้ดังนั้นผมก็รู้สึกว่าเรากำลังจะได้ดูเม็ดเล่หนังสยองนะฮะ oh. ต้องลุ้นกันว่าจะสะดุ้งกี่ทีอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องมานับกัน